กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen แหมเพื่อนๆเห็นโบลิ่งมามาดใหม่แบบนี้ไม่ต้องแปลกใจกันไปนะคะ เพราะในวันนี้ค่ะโบลิ่งพาเพื่อนๆบุกลุยกันมาถึงฉะเชิงเทรากันเลยทีเดียว ดังนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการบุกลุยกันสักหน่อยค่ะ และอีกหนึ่งสไตล์ที่โบลิ่งจะนำเพื่อนๆพามาลุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทุนการศึกษาค่ะพูดคำว่าทุนการศึกษากันแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แล้วก็ยุ่งยากมากเกินไปนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเพื่อนคู่การศึกษาเจ้าทุนการศึกษานี้ให้เป็นอย่างดีเลยละค่ะแต่ว่าเอะสงสัยจังเลยว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาเคยขอทุนการศึกษากันบ้างหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปถามน้องๆเขากันแล้วละค่ะ
Teen Style
ไม่เคยนะคะ แต่ว่าก็สนใจอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าจะต้องไปขอทุนที่ไหน
ก็ไม่เคยครับผม ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะขอเหมือนกันครับ
ไม่เคยขอทุนนะครับ แต่ก็อยากทราบว่ามีทุนอะไรให้ขอบ้าง
สนใจทุนอยู่หลายทุนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทุนอยู่อะค่ะ
ก็อยากจะได้ประสบการณ์แล้วก็โอกาสใหม่ๆอะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเผื่อจะแบบไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ทุนการศึกษาในเมืองไทยนะคะ ยังสามารถแบ่งออกได้เป็นจาก 2 แหล่งทุนค่ะ นั่นก็คือทุนจากรัฐบาลและก็ทุนจากเอกชนค่ะ แล้วก็ทำให้ได้รู้จักกับทุนทุนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือทุน United World College หรือว่าทุน UWC นะคะ
ทุน UWC นะคะ ย่อมาจาก United World Colleges ภาษาไทยใช้คำว่า สหสากลวิทยาลัย ทุนนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 1962 โดยชาวเยอรมันที่ชื่อเคิร์ตฮาน ทุนนี้มีวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะให้เยาวชนที่อายุ 16-18 ซึ่งถือว่าเป็นเยาวชนที่มีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมตัวเองมากแล้วเนี่ยทำความเข้าใจระหว่างเพื่อนนะคะที่มาจากต่างชาติต่างภาษาก่อเกิดเป็นจุดที่จะทำให้คนลดความขัดแย้ง ลดสงครามนะคะแล้วก็ลดความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ในโลกนี้นะคะ
โบลิ่งก็ได้ฉกตัวเยาวชนไทยคนหนึ่งออกมานั่งคุยกับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะน้องฟ้า
สวัสดีค่ะพี่โบลิ่ง
เอ๊ะกิจกรรมด้านหลังอันนั้นภาษาในสวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ส่วนเป็นกิจกรรมย่อยๆ ที่ฟ้าตัดขึ้นมากับเพื่อนจาก Atlantic College ค่ะ
ค่ะ
คือมาเล่นเกมภาษาอังกฤษง่ายๆ ก็คือเปิดโอกาสให้เด็กฉะเชิงเทราเนี่ยได้สัมผัสภาษากับเยาวชนต่างชาติ แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษในเวลาเดียวกันค่ะพี่
การที่เราจะได้เป็นนักเรียนทุน UWC เนี่ยเราต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ แล้วทุน UWC เป็นทุนที่แตกต่างจากทุนอื่นมากถ้าพูดถึงว่าทุนกพเนี่ยจะเหมือนว่าต้องเป็นเด็กที่เรียนเก่งเรียนอย่างเดียว
เอ๊ะยังไงอะ
แต่คือสำหรับตัวฟ้าฟ้ายอมรับว่าฟ้าไม่ใช่เด็กเรียนดี
ค่ะ
คือเป็นเด็กที่เรียนปานกลาง และชอบทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ก็คือ UWC ไม่ใช่เรียนเก่งอย่างเดียว ต้องเรียนเก่งด้วยมีความสามารถด้วยแล้วก็รู้จักอบอ้อมอารีค่ะ อันเนี้ยค่ะคือทุน UWC ค่ะ
อ๋อใช่ ต้องบอกค่ะจริงๆว่าเด็กไทยสมัยนี้เนี่ยเอาแต่เรียนเรียนอย่างเดียวไม่ได้การเรียนเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเรายังต้อง
ทำกิจกรรมใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีความรู้ด้านอื่นได้ทำกิจกรรมแล้วก็มีสังคมอื่นๆด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะใช่
และทีนี้พอเรารู้ว่าจะมีทุน UWC แล้วเนี่ยพอถึงใกล้ๆแล้วเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะตรงนี้
หลังจากที่รู้ตรงนี้จากแม่
ค่ะ
ฟ้าก็เริ่มเก็บผลงานและที่มีก็คือเก็บผลงานและฟ้าไปทำอะไรบ้างก็คือไล่จากแต่ม.1 ที่มีค่ะในด้านต่างๆก็เนี่ยทำเล่มนี้ค่ะส่งไปที่ยังกพค่ะเปิดดูจากหน้าอินเทอร์เน็ตว่าจะติด1ใน15คนเนี่ยมันตื่นเต้นมากไม่มีหรอกไม่มีหรอกเราเห็นแผนฉันแบบดีใจมากค่ะแบบพูดไม่ออกยิ้มยิ้มอย่างเดียวคือแบบแม่หนูติดหนูติดนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รับประกันว่าคนดีเนี่ยเขาก็ได้อะไรกลับคืนมาเหมือนกันเนี่ยค่ะตอนนั้นตื่นเต้นมากค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยปกติเวลาที่เราไปต่างประเทศเนี่ยเป็นกันมากเลยคือ homesick โดยเฉพาะน้องฟ้าเนี่ยเพื่อนๆเขาไปกันก่อนแล้วเราตามไปทีหลังอย่างเงี้ยยิ่งมีอาการแบบนี้ป่ะคะเราต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า
เวลาแม่ถามฟ้าคิดถึงบ้านไม่แม่หนูสนุกเพื่อนดีมากแต่คือไปถึงที่นู่นฟ้าตามไปที่หลังเพื่อนมารับที่สถานีรถบัสพอลงมาจากรถเขารู้ว่าเป็นวิมลินเขายิ้มแล้วเขาก็กอดคือเป็นอย่างแรกที่ประทับใจแล้วคือกอดแล้วคือแบบกอดแบบกอดเหมือนมอบความรักให้อะค่ะไปถึงที่บ้านที่นู่นจะมีวัฒนธรรมว่าถ้าเกิดมา
ค่ะ
first year มารับโดยการเอาตะหลิวกระทะค่ะมาเคาะเพื่อนในบ้านค่ะเขาจะยืนกันใน
ค่ะ
day room เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นเขาก็เคาะกันมากแบบรับกันนะคะว่าฟ้ามาแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันที่ห้องก็จะมีกำแพงเขาก็เขียนให้ว่า
ค่ะ
welcome วิมาลินซึ่งไปที่แบบประทับใจแล้วบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะฟ้าอยู่ได้
ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยากได้ทุนนี้เนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวนะกิจกรรมทำแล้วก็ต้องเป็นเด็กดีด้วยและไม่อยากให้หวังว่าทำกิจกรรมเพื่อจะเรียนต่อแต่ทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าจริงๆค่ะ
แต่ว่านอกจากจะได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรอังกฤษแล้วเนี่ยยังเป็นโอกาสที่ดีเลยที่เราจะได้แลกเปลี่ยนถึงเรื่องของภาษาวัฒนธรรมแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนหลากหลายเลยละค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยแต่ว่า ตอนนี้ได้ยินเสียงจังหวะสนุกสนุกว่าจะข้างหลังโบลิ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มกิจกรรมสนุกสนุกกันแล้วค่ะโบลิ่งว่าเดี๋ยวฟ้าเนี่ยพาพี่โบลิ่งไปลุยดูกิจกรรมมันๆกันดีกว่า
ค่ะ ได้พี่ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะไปเลยค่ะ
ไปเลยนะคะไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นฐานหนึ่งนะคะฐานนี้เรียกว่า Between the Blanket ค่ะ
ในระหว่างนี้นะคะเราก็จะไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะเราจะเอาคนไหนก็ได้ค่ะที่เราเลือก 1 2 3
ค่ะ
และกิจกรรมฐานตรงนี้นะคะน้องๆทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาก็กำลังตั้งชื่อของตัวเองกันอยู่โดยใช้ภาษาอังกฤษค่ะก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้เริ่มเรียนรู้แล้วก็คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะ
Monkey. Ready, go!
เราเรือนซื้อคาราเมลเราเรือนซื้อคาราเมลขอฉัน female ลุกขึ้นเลยแล้วเอ้า
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ให้น้องๆชาวไทยเยาวชนชาวไทยกับเยาวชนชาวต่างชาติเนี่ยได้ร่วมสนุกด้วยกันนี่ Hello.
I got my scholarship after looking on the internet. I didn't know very much about UWC before. We saw today many of the Thai students have a lot of potential, but they just didn't know about the opportunities that are available to them. I think there are many, the UWC, there are many scholarships available, and without much effort, it's easy for them to get.
Today, there is a movement called the UWC movement, and people from all over the world can apply to go to a UWC college. And there's also scholarships available. People can apply through their national committee, but also you can apply to the schools directly, and they can help you find the money. So there's a lot of opportunities for everyone out there who is interested in going to, for instance, the UK or Norway or Italy or Hong Kong or the US.
หากความสำเร็จเปรียบเสมือนกับต้นกล้า ทุนการศึกษาก็เปรียบเสมือนกับน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงให้ต้นกล้ากลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มั่นคงและแข็งแรง พร้อมจะสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ค่ะ ทุน United World College นะเป็นอีกหนึ่งทุนการศึกษาดีๆนะคะ ที่มอบโอกาสให้กับเยาวชนทุกเชื้อชาติทุกภาษา ทั่วทุกมุมโลกเลย ให้เขาได้มีโอกาสได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันค่ะ ก่อนที่โบลิ่งจะไปร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ อีกเพียบเลยเนี่ยโบลิ่งว่าเรามาร่วมตอบคำถามชิงรางวัลในช่วง Book Quiz กันก่อนดีกว่าค่ะ